นะครับ วันนี้เครือข่ายรณรงค์ป้องกันภัยแอลกอฮอล์พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายหลายองค์กรนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนายกทางเลขาเครือข่ายจะมีเรื่องท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ
ขอบคุณครับ กับองค์การอนามัยโลกนะครับ เช่นเดียวกับการงดสูบบุหรี่ เราเราได้ทำงานกับองค์การยุวพุทธนะครับ สี่สิบ กว่าประเทศนะครับ ที่เขาไปผลักดันเรื่องนี้ แล้วก็แต่ว่ายังยังไม่มีท่าทีของทางทางฝ่ายไทยชัดเจนที่จะทำเรื่องนี้ให้มันเป็นรูปธรรมนะครับ ก็เลยอยากให้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มี เป็นแกนนำสำคัญในการผลักดันกับองค์การอนามัยโลกนะครับ ผมขออนุญาตยื่นหนังสือไปทางท่านรัฐมนตรีได้เตือน
กัน เป้าหมายเนี่ยเรากล่าวว่า ผู้ที่มีความสมัครใจนะครับที่จะงดเหล้าทุกสารเนี่ยมาลงนาม ในสมุดลงนามที่เราเราจะจัดทำขึ้นเป็นกรณีพิเศษนี่นะครับ หลังจากรวบรวมได้แล้วเนี่ยเราก็จะนำ